นวดแล้วแป้งจะต้องไม่ติดก้นโถนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะ แล้วเนื้อแป้งเขาจะเนียนแบบนี้นะคะ ซูมดูใกล้ๆนะคะ จะเนียนแล้วก็จะเหมือนแป้งจะขึ้นเงาแบบนี้นะ นี่คือแป้งที่นวดได้ที่นะคะ นี่นะคะ ให้ดูความเนียนของเนื้อแป้งนะคะ ถ้าคุณนวดแป้งได้เนียนแบบนี้นะคะ ยังไงคุณก็ขึงแป้งได้เป็นฟิล์มบางค่ะ แป้งจะเนียนละเอียดมากเลยนะคะ คือแป้งส่วนผสมจะเข้ากันได้ดีมากๆ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เนียนมากค่ะ แบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แป้งลักษณะนี้ นี่คือเนื้อแป้งที่นวดได้เข้าที่แล้วนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างจะเนียนเข้ากันดีนะคะ สังเกตดูใกล้ๆนะคะว่าแป้งจะมีความเนียนมากๆ แล้วก็นวดจนเหมือนแป้งจะมีความเงานะคะ แล้วแบบนี้เราจะสามารถขึงฟิล์มได้บางมากเลยค่ะ ขนมปังเราจะนุ่มมาก ดูใกล้ๆเลยค่ะ ให้ซูมดูใกล้ๆเลยนะคะ ให้ดูความเนียนนะคะ มาดูว่าจะเป็นฟิล์มมากน้อยแค่ไหนนะคะ เวลาเนื้อแป้งเนียนแบบนี้นะคะ ให้ดูความเนียนของเนื้อแป้งนะ แล้วก็แป้งก็จะไม่ติดมือนะคะ นวดแป้งให้ได้เนียนแบบนี้นะคะ แล้วขนมปังคุณจะนุ่มมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าฟิล์มของขนมปังเขาจะไม่ขาดง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไปพักนะคะ เอาไปพักให้ขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะ ทำหน้าให้เรียบๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใส่ชามหรือใส่โถก็ได้ค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ ด้วยพลาสติก แล้วเราก็นำไปพักไว้นะคะ จนกว่าจะขึ้นเป็น2เท่านะคะ ให้ลักษณะแป้งให้ได้เป็น2เท่าค่ะ